ตลาดน้ำคลองบางหลวง เป็นตลาดน้ำเก่าแก่มากอ่ะ100 กว่าปีแล้วอ่ะ แล้วจุ๋มเกิดมาจุ๋มก็เดินแล้วก็มาวิ่งเล่นที่ตลาดเนี้ย ตลาดน้ำวัดสะพาน อันนี้จุ๋มก็ได้ยืนตรงตลาดน้ำวัดไทรนะจุ๋มเป็นตลาดน้ำโบราณที่เก่าแก่มากๆเลยอ่ะจุ๋มก็ยืนอยู่ที่หน้าตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะคือเป็นตลาด top 10 เลยของกรุงเทพมหานคร ตอนนี้จุ๋มก็ยืนอยู่ที่ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะคะ อยู่ที่ตลาดน้ำวัดลำพญาตำบลบางเลน จังหวัดนครปฐม นี้จุ๋มก็ได้มาอยู่ที่ตลาดน้ำดอนหวายแล้วนะคะ อยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็ได้มาถึงอีกตลาดน้ำดังอีกตลาดน้ำหนึ่งนะคะ เป็นตลาดน้ำของคนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่งมังกร วัดขนอนหนังใหญ่ ตื่นใจถ้ำงาม ตลาดน้ำดำเนินนั่นเองค่ะจุ๋มมายืนที่หน้าตลาดน้ำตลิ่งชันแล้วนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตลาดน้ำที่จุ๋มแนะนำนะคะ อยู่ในท็อป 10 ของกรุงเทพมหานครเหมือนกัน อากาศร้อนๆแบบนี้ออกไปเที่ยวออกไปช็อปออกไปหาของกินอร่อยๆกับ 10 ตลาดน้ำชื่อดังในกรุงเทพและปริมณฑลกันดีกว่า เดินทางไม่ยากทุกๆที่ของกินเพียบ ไม่ควรพลาดเลยสักที่ไปให้ครบ แล้วจะหลงรักเสน่ห์ตลาดน้ำไทยไปดูกันเลยค่ะว่าในคลิปมีที่ไหนกันบ้าง
พาไปกิน พาไปเที่ยว ไปทุกที่
ตลาดน้ำคลองลัดมะยม ตั้งอยู่บนแขวงบางระมาดเขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร อยู่ระหว่างถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ตรงที่จุ๋มชี้ตรงนี้ กับถนนบางระมาด ซึ่งอยู่ตรงพุทธมณฑลสาย1นะคะ ตรงนี้ ก็เดินทางไม่ยากค่ะ นะคะ ตามแผนที่ ก็พิกัดก็คือจะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ คือถ้าเข้าทางถนนกาญจนาภิเษกอ่ะ ก็จะอยู่ก่อนถึงเนติบัณฑิตยสภาประมาณ 100 เมตรนะคะ ก็จะมีป้ายบอกอย่างชัดเจนเลยค่ะ ก็คือเลี้ยวเข้าไป ตามลูกศรสีแดงนี้นะคะ หรือจะเข้าทางถนนบางระมาดพุทธมณฑลสาย1ก็สะดวกนะคะ ตามลูกศรเลยค่ะ นี้จุ๋มก็ยืนอยู่ที่หน้าตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไรขายมีอะไรน่าสนใจบ้างอ่ะที่เนี่ย คือเป็นตลาด top 10 เลยของกรุงเทพมหานครนะ ถ้าใครอยู่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลอ่ะไม่ควรพลาดนะต้องมาให้ได้นะคะ ที่เนี่ยจะมี2ฝั่งเลยทั้ง ฝั่งโน้นแล้วก็ฝั่งนี้แล้วก็มีบริการเรือท่องเที่ยวเหมา เรือท่องเที่ยวไปเที่ยวตามคลองต่างๆของที่ตลาดน้ำเนี่ยนะคะ ก็จะมีไปพาไปวัดปากน้ำภาษีเจริญ แล้วก็ ไปวัดสะพาน หลายหลายที่เลยค่ะ แล้วก็จะถ่ายบรรยากาศ ข้างในของตลาดน้ำแล้วก็จะพาชิมของอร่อย คิดว่า พาชิมนะ เพราะว่าจุ๋มก็เป็นคนแบบกินไม่เก่งอะ่ะ แต่ก็จะพยายามรีวิวอาหารให้ได้มากที่สุดไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในตลาดน้ำคลองลัดมะยมเนี่ยมีอะไรน่ากินน่าชิมน่าซื้อกลับบ้านบ้าง ไปกันค่ะ ส่วนจุ๋มก็เดินเลือกหาของกิน คือมีมากมายละลานตามากเลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไรดี ขอเดินชมให้ทั่วๆก่อนว่าขอสำรวจก่อนค่ะว่ามีอะไรน่ากินบ้าง และแล้วจุ๋มก็มาปิ๊งไก่ย่างบางตาลนี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าไก่ย่างไม้เหลือง เจ้านี้อร่อยมากเลยค่ะ เห็นเขาบอกว่าใครมาตลาดน้ำคลองลัดมะยม ถ้าไม่ได้มากินไก่ย่างเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงนะคะ มีกะทิขายชุดเท่าไหร่คะ
30ค่ะ
30เอาชุดหนึ่งค่ะ ขายหมดไหมคะวันวันหนึ่ง
หมดค่ะทำน้อย
ทำใหม่ๆอ๋อแล้วก็ทำใหม่ๆทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ไม่มีค้างทำแล้วมาเลย
น่าอร่อยแน่เลย อิ่มท้องแล้วเดี๋ยวจุ๋มจะพาไปชมนั่งเรือชมสวนดีกว่าค่ะในบรรยากาศแบบคลองลัดมะยมแบบเนี้ย เดี๋ยวไปกันค่ะ เดี๋ยววันนี้จุ๋มจะพานั่งเป็นเรือพายนะคะ ไม่นั่งเรือติดเครื่องยนต์ เพราะว่ามันโอ้โหเป็นเรือพายแบบธรรมชาติดีกว่า แต่ว่าก็ต้องเดินผ่านข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ ก็ผ่านแหล่งช้อปปิ้งอีกนิดหน่อย เดินไปทางท้ายตลาด อันนี้เหมาใช่ไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเหมานั่งรอบเป็นรอบ ลักษณะเป็นรอบคลองใช่ไหมคะ เป็นเกาะอะ เป็นแบบรอบคลอง โอเคไปกัน นี่ เหรอ อันนี้ก็เป็นทริปพิเศษนะคะ คือพี่เขาจะพาเข้าไปข้างในสวน เป็นคลองเล็กๆอ่ะ เห็นพี่เขาบอกเป็น exclusive เลย เฉพาะคลิปจุ๋มเจอนั่นเจนี่เลยนะ ก็คือจุ๋มก็ เช่าเหมาลำพี่เขาเลย 200 บาท จริงๆ 200 บาทก็คือ แต่ถ้าเป็นหลายคนหลายคนก็จะเป็นคนละ100ใช่ไหมคะ แต่ถ้าคนเดียวอ่ะ 200 บาทนะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะให้ชมบรรยากาศของคลองรอบๆคลองลัดมะยมนะคะ ว่าโหบรรยากาศเป็นแบบยังไง แต่ไม่ผิดหวังเลย เดี๋ยว หันกล้องไปให้ข้างหน้า นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นสวนเป็นวิถีของชุมชนสวนริมคลอง ตั้งแต่ดั้งเดิมเลยจนกระทั่งปัจจุบันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากอะค่ะโอ้ยได้ยินเสียงน้องหมา ส่งเสียงเห่า เห็นไหม เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ อย่างที่บอกอะคือเป็น ชุมชน สมัยก่อนจริงๆ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเลย อันนี้พี่เขา มาให้แบบเส้นทางพิเศษเลยนะคะ แล้วพี่พายอย่างนี้มานานยังคะ โอ้นี่เห็นไหมอ่ะ เป็น โอ้บรรยากาศแบบ เดี๋ยวเราจะสวนลำกับ เรืออีกลำนึงเนาะ นี่ exclusive จริงๆ ของเรานี่เขาเรียกเรือมาดไหมคะ ค่ะ ของเราเป็นเรือโบราณนะ ไม่ได้เป็นเรือ ต่อดัดแปลงเหมือนอย่างลำนั้นนะ ของเราเนี่ยตรงนี้เป็นเรือขุดพี่เขาบอก อย่างนั้นเขาเรียกเป็นเรือต่อ สวนกันแล้วแตนแตน ดูดิรอดไหม ว้าว อันนี้ที่เขากั้นเพราะอะไรคะเขาไม่ให้ไปใกล้ตลิ่ง โอ้เป็น เขตส่วนบุคคล <laughs> ห้ามเข้า เดี๋ยวเขากลัวตลิ่งพังมั้ง อยากให้มันคงธรรมชาติแบบเนี้ย ยุงเยอะ ยุงแมงบุ่งแมงวี นานมากแล้วที่ไม่ได้สัมผัสความรู้สึกสดชื่นในบรรยากาศและกลิ่นอายของความเป็นสวนริมน้ำแบบนี้ พักกายพักใจสูดอากาศดีๆเข้าปอด ไม่น่าเชื่อว่าในกรุงเทพยังมีบรรยากาศสวนแบบนี้ให้เชยชม เหมือนได้ชาร์จแบตชีวิตให้กลับมามีสีสันอีกครั้ง พร้อมเริ่มวันใหม่และสู้กับชีวิตที่ว้าวุ่นในเมืองต่อไป นี่ก็จะเป็นบ้านที่ร้างไปแล้วนะคะ ที่ร้างเนื่องจากมันไม่มีทางเข้าออก แต่ก็ร่องรอยเขา ปรับปรุงทาสีเนาะ เสียดายเนาะ แล้วก็ไม่อยู่ ลักษณะที่เห็นเป็นแนวเป็นปักที่ปักเป็นเส้นๆเป็นท่อนๆสีฟ้านะคะ ก็คือเป็นแนวหลักเขต เป็นแนวหลักเขตที่ดินนะคะ ซึ่งถ้าเป็นบนพื้นดินอ่ะเขาก็จะปักบนพื้นดินนึกออกไหมคะ แต่พอถ้าเป็นน้ำอ่ะ ถ้ามันจะปักหลักเขตอย่างเงี้ยมันก็จะมิด เขาก็เลย ปักบนท่อเทฟลอนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะปักแบบนี้ให้เห็นเป็นแนวเขตเห็นไหม แกอยู่กี่คนเนี่ย โหคลาสสิกมากเลยอะ คลองเนี่ยมันมีชื่อหลายคลองใช่ไหมคะ พอคลองไปผ่านตรงไหนก็จะเส้นเรียกต่างกันใช่ไหมคะ
ไปคลองทวี ข้างหน้าก็ออกเจ้าพระยา ไปได้หมดคลอง
ไปคลองบางพรมคลองบางน้อยไปได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ของเรานี่คือบางพรม
อ๋อของเราคือบางพรม
ดังมาก
นี้เราก็มาออกคลองใหญ่แล้วนะคะ จากในสวนเมื่อกี้ แล้วเนื่องจากเป็นข้อตกลงข้อบังคับเลยค่ะของกรมเจ้าท่าเรื่องความปลอดภัย เขาก็ต้องบังคับให้ใส่เสื้อชูชีพนะคะ ถึงแม้ว่า เราจะว่ายน้ำเป็นหรือใครจะว่ายน้ำเป็นก็ต้องใส่ตามข้อบังคับของกรมเจ้าท่าไม่งั้นเดี๋ยว พี่ที่พายเรือเขาจะโดนปรับนะคะ นี้เราออกคลองใหญ่แล้ว คลองใหญ่ก็ กว้างกว่าคลองเมื่อกี้สัก3เท่าได้ค่ะ จากเมื่อกี้ในสวน ข้างหน้าก็จะเป็นสี่แยกนะ เดี๋ยวจุ๋ม แพนกล้องให้ดู สี่แยกเนี้ยก็จะแยกไปแต่ละคลองตามชื่อต่างๆ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีคลองอะไรบ้าง อันนี้เราก็มารอตรงสี่แยกนะคะ รอข้ามฝั่งไปฝั่งคลองฝั่งโน้นนะคะ เหมือนรอข้ามถนนนะคะ อันนี้ค่ะส้มโอ ต้นส้มโอ นี่เห็นลูกไหม ต้นส้มโอ
ตลาดน้ำ
ตรงนั้นจะเป็นออกแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แต่ว่าพี่เขาบอกว่าต้องพายไปอีกไกลเลย เราไม่พาไปดีกว่า เรามา
เป็นเรือยนต์อย่างเดียว
เที่ยวรอบๆคลองลัดมะยม อันนี้ก็เข้าคลองเล็กอีกหนึ่งคลอง
นี่ก็น้ำ ริมๆก็จะเป็นปลาเข็มนะครับปลาเข็ม
ปลาเข็ม อ๋อ สมัยก่อน ยังอยู่ ยังมีอยู่เหรอ ปลาเข็ม นี่เดี๋ยวจุ๋มจะให้ดูปลาเข็มนะ ตอนสมัยจุ๋มเด็กๆอ่ะ ชอบช้อนมาเล่น เห็นปลาเข็มไหมอ่ะ นี่ เป็นปลาเข็มตัวเล็กๆกิ๊บๆๆๆมีปลาตายด้วย ขึ้นอืดแหละ อันนี้
เราต้องตัดออกให้หมด
พี่พายเรือ พี่เจ้าของเรือแกก็พามาดูนาบัวนะคะ ซึ่งตอนเนี้ยนาบัวที่ทำไว้อะมันไม่ใช่ช่วงออกดอกของบัว ก็จะเห็นเป็นใบแบบผุๆอ่ะ
มันแห้ง
แห้งๆอ่ะ มันจะออกประมาณช่วง
เราต้องตัดทิ้งออกให้หมด แล้วก็แตกใหม่
อ๋อ แล้วใครทำอะคะ
ก็ของเราเนี่ยครับเราจะมีเวลาทำ
อ๋อ
ของเรือพายนี่ครับ
เห็นไหม นาบัว
เราไม่วันธรรมดาทำงานไม่มีเวลา
โอ้แต่ก็เห็นดอกอยู่นะ มีเห็นดอกอยู่ มีบางดอกนะสีชมพูสวยด้วย
น่าจะดอกชมพู
ไม่เห็นตรงนู้น
เราต้องตัดทิ้งให้หมดเลย
นาบัว ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยละหาน มีทั้งบัวตูมบัวบานดอกใบ ไว้ก้านงามตา เมื่อลมพัดมาชื่นใจ นี่ทุกคนฝักบัว อันนี้ฝักบัวจริงๆเลย นี่ นี่ฝักบัว โอ้คลาสสิกมากเลย เห็นไหมไม่ใช่ฝักบัวที่เราอาบน้ำนะ ฝักบัวที่เราอาบน้ำอะชื่อมันก็มาจากฝักบัวอย่างนี้แหละ ปล่อยน้องไปตามธรรมชาติ นี่ทุกคน เคยเห็นน้ำกลิ้งบนใบบัวไหมมันมีแต่น้ำกลิ้งบนใบบอนอันนี้น้ำกลิ้งบนใบบัวเห็นไหม เขาจะกลิ้งกลิ้งกลิ้งเพราะว่ามันมีความคล้ายๆเป็นกำมะหยี่ นี่ น้ำกลิ้งบนใบบัว เห็นชัดๆ เดี๋ยวเราจะซูมให้เห็นดอกนะนี่ก็ยังพอเห็นอยู่ มีบางต้นก็ออกดอกนี่เห็นไหมคะดอกสีชมพู สวย นี่ แล้วก็มีช่วงตรงนู้นอีก เดี๋ยวจุ่มซูมให้ดูนั่นเห็นไหมคะ อีก 4-5 ดอกตรงนั้น ก็มีออกให้เห็นบ้างอะค่ะ พอถึงสี่แยกเราก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าเรือจะเยอะมากเลยทั้งเรือยนต์เรือติดเครื่องเรือหางยาว ก็เยอะอะค่ะ แล้วคลองที่เราวิ่งตรงนี้คือคลองบางพรมเหรอคะ
อันนี้บางพรม
คลองบางพรมแล้วตัดข้างหน้าตรงนี้คะ
ก็อันนั้นก็ไปคลองทวีวัฒนา
อ๋อนี่ไปคลองทวีวัฒนาได้
ป้ายอยู่ข้างหน้าเนี่ย ป้ายบอกคลองอ่ะ
อ๋อ ป้ายบอกคลองอยู่ข้างหน้านี่เอง
ฝั่งนี้ครับ ข้างหน้าที่
อ๋อ ทางนี้ <laughs> อ๋อเห็นแล้วป้ายบอกคลอง อ๋อคลองที่เราไปมา คลองบางกอกน้อย โอเค เนี่ยคลองบางกอกน้อยไปทางนี้บางกอกใหญ่ คลองทวีวัฒนาไปทางนี้ ส่วนที่เราจะเลี้ยวขวาที่เราจะไปขึ้นตลิ่งที่คลองลัดมะยมก็คือเป็นคลองบางละมาดนะคะกับคลองลัดมะยมก็คือเดี๋ยวเราจะกลับไปขึ้นตรงท่าเรือที่เรา ที่ตรงตลาดไม่ใช่ตรงท่าที่เราลงมาเพราะว่าตรงท่าที่เราลงมาเป็น เราเดินมาตรงท้ายตลาดอ่ะเดี๋ยวพี่ก็จะไปส่งตรงหัวตลาดเลยตรงกลางตลาด ก็คือตรงโซนหนึ่งนะ โดนแซงไปแล้วเรา โดนเรือยนต์ที่เครื่องแรงกว่า แซงเรือพาย ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ก็เป็นร้านรวงสมัยก่อนนะคะ แต่ ปัจจุบันเนี่ยเป็นเขาก็ยังขายขนมขายของชำต่างๆ ยังมีของขายอยู่ ต้องพายเรือมาซื้ออย่างเดียวเลยนะร้านเนี้ย นี่ก็จะเป็นเรือขนของค่ะ น่าจะย้ายบ้านอะขนของดูเยอะแยะเลย แล้วตรงที่เห็นคนนั่งทานข้าวกันเยอะแยะตรงนี้นะ ที่จุ๋มนั่งทานข้าวตอนเมื่อต้นคลิปอะค่ะ ที่เห็นอะเนี่ยจุ๋มก็จะนั่งตรงริมพวกเนี้ย ริมทางเนี้ยค่ะ ก่อนที่จุ๋มจะมาลงเรือ ตรงนี้เลย เรือมาดเนี้ยนะคะนั่งได้เต็มที่ก็จะประมาณ 7-8 คนนะ โอ้อันนี้เห็นไหมหมี่กะทิหมดแล้ว จากที่เมื่อกี้จุ๋มลองที่จุ๋มซื้อค่ะ ป้าแกขายหมดแล้วนะเห็นไหมเกลี้ยงแล้ว ก็คลองลัดมะยมนะคะ ลักษณะของตลาดจะแบ่งเป็น2ฟากนะคะ ฟากซ้ายฟากขวา แล้วก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด7โซนอย่างที่จุ๋มพาไปดูแล้ว นะ แต่ว่าโซนทางซ้ายจะเป็นของกินของใช้ เยอะกว่า ทางนั้นจะเป็นลักษณะเป็นโซนของศิลปะหัตถกรรม หรือว่าเป็นโซนของเด็กอะค่ะ มีทาสี มี ปูนปลาสเตอร์ค่ะ มีระบายสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จุ๋มก็เดินมาท้ายตลาดนะ ท้ายตลาดก็จะเงียบเงียบหน่อย ไม่คึกคืนเหมือนด้านหน้าตลาดที่มีของกินขายเยอะแยะเลย ท้ายตลาดก็จะส่วนมากจะหนักไปทางโซนเสื้อผ้า เครื่องใช้ไม้สอย หมวก เครื่องประดับอ่ะ จะเยอะเลย เนี่ยอย่างร้านเนี้ยก็ขาย ชุดแนวไทยๆอะเนาะ กางเกงช้าง ชุดช้าง ลายไทยๆอะค่ะ แล้วก็มีงานแฮนด์เมดงานหัตถกรรม เยอะเลย นี่ก็เป็น งานแฮนด์เมดต่างหู สร้อยกำไลข้อมือเป็นแฮนด์เมดเนาะ
ไอ้ดอกไม้นู่น อันนี้ชุดหรือโชคหรือว่าชุด
จุ๋มก็มาปิ๊งต้มหูลายดอกเนี่ย ดอกลีลาวดีอะน่ารักมากเลย เดี๋ยวซื้อไปคู่นึงดีกว่าเอาคู่นี้แหละ ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากจนเกินไป น่ารักเนาะ เอาไว้ใส่สงกรานต์ก็ได้ใส่ ไม่ใช่สงกรานต์ก็ได้ก็น่ารักดีเป็นลายดอกๆ เดี๋ยวดูสร้อยอีกเส้นดีกว่าได้เข้าเซตกัน พูดถึงดอกๆนะนี่ร้านนี้ก็มี นี่ก็ดอกค่ะ สวยด้วยดอก สีสันงดงามเยอะเลยแล้วก็โอ้เสื้อก็มีค่ะลายดอก ก็เป็นที่สนใจแล้วก็ชื่นชอบของฝรั่งมากเลยอะชาวต่างชาติเขาก็จะชอบร้านแนวๆแบบนี้เนาะ เดี๋ยวดูสร้อยด้วย สร้อยก็น่ารักค่ะ สรุปก็ปิ๊งสร้อยข้อมือกั
15 บาท
บต้มหูโอ้โหพี่เขาใจดีมากเลยอะคิดสร้อยข้อมือแค่15 บาทเองแล้วก็อันเนี้ย15 บาทนี่สวยไหมถูกด้วย ค่ะแล้วก็ต้มหูคู่หนึ่ง
35 บาท
35 บาทโหพี่เขาน่ารักมากเลยลดให้ คือตลาดน้ำคลองลัดมะยมเนี่ยนะคะคือจะมีสองฝั่งนะคะฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราก็เลือกเดินได้ทั้งสองฝั่งเลยคือทั้งสองฝั่งอ่ะก็จะมีของขายของกินแล้วก็มีท่าเรือ ที่เราจะเหมาเรือไปตามคลองต่างๆอะค่ะ วันนี้จุ๋มก็พาเดิน
ครบทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะยังมีไปตลาดน้ำวัดตะเคียนอีกนะคะ ไปกันเลยค่ะ Let's go
พาไปกินพาไปเที่ยว
ตอนนี้จุ๋มก็ยืนอยู่ที่ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะคะ
ไปทุกที่ ด้วยหัวใจ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องจุ๋มเจอนั่น Journey กันด้วยนะคะ
ผมเจอนั่นจะนี่